เอาละฮะก็ขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาแล้วกับ I am Fish นะฮะ part ที่ 14 แล้วนะฮะ ก็วันนี้นะฮะเราจะมาเล่นด่านโบนัสนะฮะ นี่ด่านลับนั่นเองนะครับผมซึ่งการจะเล่นด่านนี้ได้ก็คือเราต้องเก็บดาวให้ครบ 40 ดาวนะครับผม แล้วก็เก็บขนมปังให้ครบ 40 ชิ้นขึ้นไปเหมือนกันนะครับ ไปกันเลยครับอันนี้ Blanard Shire Space Agency นะฮะนี่มันด่านที่ไหนเนี่ยไปอวกาศเลยเหรอโอ้โห มาฮะเราไปดูกัน มาแล้วครับผม <laughs> โอ้โห คือตอนนี้เราอยู่ บนยานอวกาศนะฮะก็อยู่นอกโลกเลยนะเห็นโลกชัดเจนมากโคตรสวยโอ้ยเอาล่ะทีนี้เราจะไปยังไงต่อ หาทางกลับบ้านเหรอแล้วมึงมาได้ไงเนี่ยหลงมาไงเนี่ย เอาละครับติดจังหวะนี้ฮะยังมีตัวอื่นให้เล่นนะครับผม อันนี้คือปลาบิน ปลาบินอยู่กับปลาปักเป้า เฮ้ยไม่เป็นไรนะเพื่อนอีกนิดเดียวเราก็จะได้กลับบ้านแล้ว ปลาปักเป้า นั่นน่ะสิแต่ฉันต้องไปหาเราต้องไปหาปลาปิรันย่ากับปลาทองก่อนเนาะ พูดถึงปลาทองฮะ โอเค รู้เรื่องโดนจับอยู่ฮะก็คือต้องมาช่วยปลาทองใช่ไหม โอเค มาตรงนี้สิมีอะไรที่ทำได้โอเครู้เรื่องฮะทางนี้ปักเป้าได้อยู่ โอเค อุ๊บ แล้วก็เป็นปลานี้ โผล่เข้าไป เฮ้ย แฟบ อันนี้มันจะบอกเชื่อมต่อกับปิรันย่า ใช่แน่เลยวะ อ้าวอยู่นี่ <laughs> โอ้โหมาซ่อนอะไรตรงนี้โอเค อันนี้คือมาออกมาออกมาออกมามาเพื่อน โอเค ได้อยู่ฉันมาแล้วพวกนาย นี้ให้ ปิรันย่างับใช่ไหม ง่ำโอเคแล้วก็เอานี่ออกมา โอเค ทำงานเป็นทีมครับ ด่านหลังจากนี้คือเป็นด่านทำงานเป็นทีมเลยว่ะเอาว่ะโคตรชอบอันนี้สีแดงนี้ปิรันย่าแน่นอนแล้วแบบตัวอื่นไม่ตามมาด้วยอ่ะคือนิ่งกิ๊บเลยอ่ะ เอาละงาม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 ลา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  เอาละอีกอันหนึ่ง งามงามลา โอเคแล้วก็ ปลา บิน โอเคครับผมไป ยาวๆฟืบ นี่เข้าท่อไป แงบ โอเค ตรงนี้มีที่ที่ปลาปิรันย่าแบบว่า งับเอ้ยอันแน่ ซ่อนตรงนี้เองอย่างงั้นเหรอ ได้เลย อันนี้คือเดี๋ยวอยู่ไหนวะปิรันย่ามาปิรันย่าฮะ ฟืบมาให้มันงับซะดีๆเปิดทางสินะงับ โอเค หันไปทางไหนวะเนี่ย ลงล่างเหรอ อึบอึบ ลงล่างลงล่าง แอะ ลงล่างลงล่าง มันไม่ลงล่างแล้ว นี่ งับ เอา หมุนยังไง เอาโอเค เปิดฝา อันนี้ลงไปได้ฮะเอาไปแล้วชิบหายแล้ว บุ้ง โอ้ เฮ้ยอะไรหมุนติ้วขนาดนั้นเลย <laughs> อะไรอะฝานี่เหรอฝาเมื่อกี้แน่เลยว่ะแล้วแบบว่า เอาว่ะอันนี้เป็นน้ำ เอา ท่ามกลางอวกาศแรงไร้แรงโน้มถ่วง แล้วไปไหนไม่ได้ไม่มีอากาศเหรอวะลอยเรียบร้อยฮะ <laughs> โอ้แสดงมันต้องอยู่เฉพาะในน้ำว่ะเอาว่ะโอเคเก็ตละ อันนี้นี่กี้เริ่มใหม่ โอเค เก็บก่อนฮะ ไปฮะ เปิดทางไหน โอเค แล้วเราก็ลงไปใช่ไหม ฟึบ ต้องอยู่ในน้ำ เว้ยใจเย็น ก็ โอ้โหมาตรงนี้ก่อนแล้วกัน ตรงนี้มันน่าจะมีอะไรไม่มีให้ทำอะไร นี่ไงไอ้เต้าปลาทองงับได้ไหมเนี่ย งับได้วะ เงี้ย ฉันมาช่วยแล้วเงี้ยฉันมาช่วยแล้วปลาทอง นายจะต้องไปเป็นอะไรเงี้ย เร็วๆเงี้ยเรียบร้อยอันนี้ก็คือไอ้เต้าปลาทองก็คือ โอเคฮะ มาได้แล้วออกมาได้แล้วเฮ้ยไปดันปลา เดี๋ยวแย่เดี๋ยวแย่โอ้โหจะตกอันนี้คือมันสามารถเคลื่อนที่ได้ อ๋อมันมีน้ำอยู่แล้วฮะปลาทอง โอ้โหสิทธิพิเศษจากปลาทองเลยว่ะ เอาว่ะไอ้แดงๆนี่คือแบบ น่าจะสร้างบาดแผลได้ ดังตุ้ง <laughs> ได้อยู่ฮะได้อยู่ฮะยาวไปยาวไป ไม่มีอะไรมารอดพ้นสายตาผมได้หรอกนะ กระแทกไปหนึ่งที อันนี้ คือ ต้องให้เบรนย่างับปะวะ แล้วถ้าเราดันได้ไหม อาจจะลองดันดูดิ อึ๊บ จะเอ๋ ดันได้ครับ ลิง เอาว่ะโอ้โหเปิดประตูได้เลยครับจังหวะนี้ฮะ ไปเลยอันนี้ให้เหล่าปลามาแน่เลยว่ะ แล้วก็ กูกลิ้งโอเค ได้หอยแล้ว ได้หอยทองแล้ว checkpoint อุ้ย แตกต้องแตกต้องแตกต้องแตก เอาเลย ลงมาลงมา มันทำแตกยากเกินมึง เพลงไม่ได้อีกเดี๋ยวได้ไอ้น้องได้ นี่มันคันแขวเหลือเกินมันคันแขวเหลือเกิน ตามเข้าให้หนึ่งทีเมื่อกี้เหมือน เห็นอะไรแวบๆสีแดงนี่ไง ฟืบเราก็ลงมา เฮ้ยลง แตกสิบ้าอันนี้คืออะไร ดันไปแล้ววู้ฮู้ โอเคฮะ โอ้นี่คือจุดใช่ไหมอุ้ย ขนมปัง เอาล่ะผมว่าถึงตาไอ้เต้าปลาเหล่าปลาแล้วล่ะ ฟึบ มาฮะ โอเคอันนี้คืออยู่ใช่ไหม ไปทางนู้นเลยดีกว่า ปึ๊บปึ๊บโอ้ ปักเป้าอยู่ไหนโอ้ยังอยู่นี่อยู่เลย ไป ไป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 ถุง โอเคดับออกมาแล้วจังหวะนี้ไปเลยได้ปะวะ เอาตรงนี้แล้วกันเนาะ ฟึบ เฮ้ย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 ชิบหายแล้วเอาลงมาลงมาได้ไหมลงมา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 ไม่นะ เรียบร้อยว่ะ เลสปอนเลยว่ะเฮ้ย อ้าว <laughs> อ๋อเพราะว่าผมเอาตัวปลาทองมันมาเก็บ checkpoint แล้วนี่ว่ะ เอาว่ะ อันนี้ต่อไปก็ อุ้ยอันนี้ต้องให้ปลาทองเก็บฮะ อันนี้ฝา มันเป็นฝาเข้าเปิดใช่ไหม ตั้มไม่ได้ฮะไอ้สีแดงอุ้ยนั่นแหละคือหอยที่เราต้องไปว่ะ แต่มันมีทางปิดอยู่ไอ้ตรงแดงๆนี่คือกั้นไว้อยู่ฮะ ถ้างั้นก็ต้องอันนี้เดตรงนี้มีฝาหลุดด้วยครับหรือว่าให้ปลาน้อยของเราโผล่เข้าไปวะ ผ่านละ1 2เตรียมตัวฮะเตรียมตัวฮะเมื่อกี้1 2แล้วกูยังไม่เตรียมตัวเลย1 2 3 ฟืบ คืออะไรไม่ตรงเป้าเหรอ เริ่มใหม่เลยเด อันไหนคือตรงเป้าอันนี้คือได้เลยใช่ไหมไปแล้วไปแล้วว่ะทะลุแล้วครับโอ้ โอเค อันนี้คืออยู่ในน้ำใช่ไหมแล้วก็เต้า ปลาทอง ให้มันมาเก็บอันนี้ เดี๋ยวจะไม่ได้เก็บจะแย่เอา แล้วไปหาปิรันย่าต่อปิรันย่าไปตรงนู้น เฮ้ยชิบหายแล้วฮะ โอ้โหผม กูจะบ้าตาย ทำไม1 2 3ฟิว ปุ้งโอเครู้เรื่อง อันนี้ไปต่อตรงกลางเลยตรงกลางเลย อันนี้ขึ้นบนเหรอ ขึ้นบนเลยเอ้ย เสียวฮะเสียวโหทางน่ากลัวมากแต่ผมเสียวว่ะเอาปลาทองมาเอาขนมปังก่อนแล้วกันเสียดาย <laughs> กูยังมีอารมณ์มาเสียดายขนมปังอีกปิรันย่ามานี่เตรียมตัวลูก3 2 1ไป โอ้โหลุงนี้ผมน่าจะพุ่งเร็วกว่านี้ว่ะไปเร็วอีกนิดนึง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  ต้องพุ่งเร็วๆหน่อยว่ะเอาละเจอแล้วฮะ1 2 3อึ๊บ โอเค รู้เรื่อง ก็คือ งับเหรอ อ๋อดันออก ชิบหายแล้ว ดันออกไม่ว่า เรียบร้อย มากันหมดเลย <laughs> โอ้โหไม่ระทึกเลยอะไรเนี่ย อ่ะดันดันไหนๆก็ไหนๆก็ไหนๆละอ่ะดัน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  ดันดันอันนี้ที่นั่งคนขับเลยเหรอวะ ไหนๆก็ไหนๆเอาเด เอาเด เอาเดใช้ตัวนี้เก็บก็ได้อะตัวนี้เก็บก็ได้อะครับผมไงล่ะครับ อันนี้สวิตช์เหรอ ตึ๊ด ตึ๊ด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 ไม่ใช่ฮะ อันนี้เปิดประตูก่อนแล้วกัน เปิดประตูให้ตัวนั้นข้ามมาแน่เลยว่ะถ้าแบบว่า เนี่ย ถ้าแบบผมเล่นแบบผ่านฉลิวนะฉลิวก็คืออะไรวะ อันนี้คือ กดได้ไหม กูใช้ตัวนี้แบบลุยเดี่ยวเลยได้ไหมเนี่ยไม่ได้ฮะ เดี๋ยวนะ เปลี่ยนเป็นปลา เป็นหญ้า ปึ๊บ โอเค แล้วก็กด ได้ไหม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ก็ ปลาทองปลาบิน นู่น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 โอ้โห คนละจุดเลยมั้งเนี่ย หนึ่ง สองสาม ปื้อไปแล้วฮะจังหวะนี้ฮะป้าบเขาให้ ดัน ตุ้ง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  คืออะไรวะ คืออะไรวะ ไม่มีอะไรเลย อันนี้คือกด เฮ้ยเฮ้ยสวิตช์ อันนี้เราโผล่มาจากตรงไหนวะเนี่ย ที่ผมโผล่มาจากตรงไหนวะรูนี้ใช่ไหม อันนี้ต้องกดใช่ไหม เดี๋ยว โอเคดันงี้ ดันปั๊บ ดันขึ้น ดันขึ้น ดันขึ้นดันขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้น ดันขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตรงน้ำตรงนี้มีอะไรฮะ ฟึบอย่าบอกเราเข้าไปข้างในอ่ะ เข้าไปข้างในปะวะ แต่ก่อนหน้านี้ผมมาจากทางนั้นไม่ใช่เหรอวะ เดี๋ยวผมมาจากทางไหนเนี่ยงง ฟึบฟึบฟึบ เข้าไปเลยแล้วกัน โอเค เราเข้ามาข้างในเหรอ เราก็มาทางนี้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอวะอุ้ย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 โอ้โหเริ่มใหม่เลย ขอไปดูใหม่อีกรอบนึงแล้วกันนะ ปึ๊บลอยขึ้นมาแล้วก็เตรียมตัวฮะไปยาวๆ โอเค สวิตช์เหรอ ฟึบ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  ดันขึ้นเหรอ อ๋อดันขึ้นครับ เอาว่ะสัญญาณตรงไหนให้เปิดสัญญาณอะไรแล้ว แล้วก็เอาไอ้ตัวนี้มานี่ก่อนเลย เอาตัวนี้มานี่ก่อนเลย <laughs> มาเอาขนมปังก่อนเลย เปิดสวิตช์แล้วครับผม ป๊าบ โอเครู้เรื่อง ปลาบิน ปลาบินไปอยู่นู่นเลย1 2 3โอ้โห ตาบเข้าไป สวยงามฮะ กิ๊ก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 ปักเป้าไอ้นี่มานี่โอเค อึ๊บ ดันเฮ้ยเดี๋ยว ปึ๊บกด ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไอ้เต้ามานี่ นายน่ะมาทำอะไรยากๆหน่อย มีไหม ไอ้นี้ดันขึ้นแล้วนี่ ใช่ไหม โอเคเดี๋ยว flip over switch close cargo close cargo hold over button กดปุ่มค้างเหรอ มันบอกให้กดปุ่มค้างเหรอ อันนี้คือสับสวิตช์แล้วนะฮะ แล้วก็ กดค้าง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  อันนี้จิ้มค้าง มาประทองสิ นี่กดค้างแล้ว Close Cargo Blade Door ก็คือปิดประตูนะฮะ ประตูไหนอ่ะ เอาแล้วครับผมโอ้โห <laughs> ผมเพิ่งสังเกตว่ามันมีทางตรงนี้ด้วย <laughs> กูว่างมหายตั้งนานโอ้โห กดอะไรก็ไม่ได้ กดแล้วไม่ไปนะฮะก็คือ Shutter the Door นี่คืออันนี้นี่เองใช่ไหมโอ้โห แหม่ สวิตช์นี่ปะครับ กดเลยแล้วกัน อ่ะ เรียบร้อยฮะ แล้วก็ เฮ้ยด้านล่างฮะวันนี้เราออกมานอกอวกาศเลยเนี่ย เอาว่ะ มีกี่ปุ่มเนี่ยไอ shutter the door ตรงนี้มีไหม เฮ้ยผมออกไปได้ไหมเนี่ยว่าแต่ โอ้ยโอ้ถ้าไม่ออกมาเนี่ยไม่ได้นะเนี่ย อุ้ย เอ้ย เอาตายเหรอ ไม่ตายอ่ะคือต้องรีบออกต้องรีบกลับเหรออะไรครับเนี่ย อึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ งั้นรีบไปลองรีบไปรีบไปรีบมา ฟึบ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  โอเคฮะ เฮ้ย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  อ้าวเรียบร้อยฮะไม่ได้ ออกไปไกลกว่านี้ไม่ได้งั้นเหรอ แต่ก็ดีได้เห็นว่ามันมีตรงนี้อยู่ใกล้ๆ โอ้โหโคตรสวย ผมว่า อยู่ข้างนอกได้ไม่นานอ๋อออกจากระยะได้แบบว่า แป๊บเดียวว่ะ เนี่ยถ้าอยู่ในนี้ก็คือมันไม่มีปัญหาใช่ไหม ไม่มีปัญหาป่ะ ถ้างั้นก็ รีบเอารีบกลับมาได้ไหม อึ๊บอึ๊บ เออ เออเอาลูกโอเค แล้วก็ กลับลงได้ไหมลงได้ไหม โอเคฮะอ๋อให้อยู่ในระยะของยานนะครับผม โอ้โหแต่ว่าจะว่าไปนี่คือแบบ โคตรสวย เป็นอะไรที่โคตรสวย เอาว่ะเมื่อเต้าปลาอยู่บนยานอวกาศครับผมเอาล่ะเราไปเคลียร์ตรงงานของเราต่อดีกว่านะฮะเดี๋ยวมันจะนานไปมากกว่านี้ <laughs> เอาละมาตรงนี้กดสวิตช์อันนี้ตัวนี้ผมกดยังวะ กดไปแล้ว ด้านล่างเหรอ ด้านล่างด้านล่างด้านล่าง กึก โอเค เรียบร้อยฮะ อันนี้คือกลับได้แล้วใช่ไหม กลับทางไหนวะทางเดิม ไปฮะยาวๆ ฟึบฟึบ กลับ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 ลงไปข้างล่างเหรอ โอเคลงมาฮะ มีอะไรขึ้นหรือเปล่า Close Cargo เนี่ย กดได้ไหม ไม่ได้ฮะ งั้นเดี๋ยวนะ ฮึบ มาทางนี้ อิ้วจ๋อม กด แล้วก็เป็นอัญญากด กดสวิตช์แล้วก็มันจะปิด ประตูเลยเหรอ เอาว่ะ กดแล้วว่ะ มีเสียงติ๊ดติ๊ดติ๊ดครับ หลังจากนี้คือ เดี๋ยวอยู่ในน้ำก่อน พายเต้านี่ โอเคแล้วก็กดสวิตช์ bottom ตรงนี้ กดได้ไหมกดได้ไหม override bottom ปุ่มนี้ป่ะ ขอลองดูกันนะ ใช่ป่ะวะ นี่อันนี้ป่ะ หรือว่านี้วะ ลองกดดิ โอเค กดค้างแล้ว นี่ไง ปึ๊บ เรียบร้อยป่ะเรียบร้อยครับผมกากบาทครบหมดแล้ว แล้วไงต่อ แล้วก็กดตรงนี้ก็คือสัญญาณพร้อมสีเขียวแล้วฮะ ไหนลองดูดิ ไปกด โอเค อย่าบอกว่าขับยานกลับโลกอ่ะ <laughs> เอาว่ะ ขับยานกลับโลกโอ้โห อ้าวปวดหัวเลย <laughs> โอ้ทำเวลาไปตั้ง25 นาทีแสดงว่าเกมมันเป็นด่านที่สั้นๆนะเนี่ยแต่มัน โอ้โหต้องใช้ทริคเยอะว่ะนิดหน่อยนิดหน่อย โอเคฮะก็คือ จบไปแล้วใช่ไหมด่านโบนัสก็คือจบเรียบร้อยครับผมมีด่านเดียวนะฮะ ก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม ใช้ลับสมองประลองปัญญากันไปนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับซีรีส์ I am Fish นะฮะสนุกกันหรือเปล่าครับผมชอบปลาตัวไหนมากที่สุดครับแล้วก็ชอบด่านไหนมากที่สุดเอ่ย สำหรับผมเนี่ยนะ ถ้าเป็นตัวธรรมดาไอ้พวกปลาพวกนี้นะ เนี่ยปลาพวกนี้นะผมชอบปลาปิรันย่าว่ะ ปิรันย่าผมว่ามันง่ายดีอะมันง่ายปะวะ ง่ายเนาะมันแค่กัดไม่มีอะไรแต่มันจะไปยากไอ้ตรงด่านไอ้ที่ด่านสุดท้ายด่าน3มาที่มันจะมีถุงเลือดอะผมรู้สึกว่าผม มันอาจคนอื่นจะไม่ยากก็ได้แต่ผมอาจจะงมหาตรงนั้นนานก็ได้ผมอาจจะไม่รู้ไม่ค่อยสังเกต แต่ถ้าให้เล่นเนี่ยผมชอบไอ้ปลาปิรันย่ามันเพลินดี นะฮะ ก็วันนี้ก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับ รอบหน้านะฮะจะเป็นเกมอะไรนั้นก็ติดตามกันได้ครับผม ไปแล้วครับผมวันนี้บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
In your eyes.